สวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้ดวงดาวจงพลิกฟื้นชีวิตของท่าน ขอให้ท่านจงมีแต่โชคลาภ เงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขล้นไปด้วยวาสนาบารมี ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเปิดดวงรับพลังดีๆไปด้วยกันนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้วประสงค์อยากจะฝากดวงเพื่อรับความโชคดี แนะนำให้ท่านพิมพ์ชื่อเล่นแล้วตามด้วยวันเดือนปีเกิดค่ะ สำหรับวันนี้เราจะมาเปิดดวงชะตาของชาวราศีกุมภ์ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 20 พฤษภาคม 2567 ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับดวงการเงินมีโอกาสสมหวังในเรื่องของการเงินมากพอสมควรค่ะ แถมมีโอกาสได้ลาภจากบางสิ่งบางอย่างแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะ ช่วงนี้แนะนำให้ท่านรอบคอบ วางแผนการใช้จ่ายให้ดีๆ เพราะหากจะหารายได้เพิ่มเติมยังอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ก็มีโอกาสนะคะที่จะระวังในเรื่องของรายจ่าย ช่วงนี้ถือว่ารายได้เข้ามาหลายทางค่ะ แต่หากเราฟุ่มเฟือยก็อาจจะทำให้หาเท่าไหร่ก็หมดได้นะคะ ส่วนดวงการงาน การงานอยู่เงียบๆคนเดียว นอกจากจะไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ไม่ต้องทะเลาะวิวาทกับผู้ใดแล้ว ยังจะทำให้งานภารกิจที่ทำสำเร็จไปได้อย่างรวดเร็ว รวมถึงนะคะจะได้ไอเดียใหม่ๆที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของงานใหม่ ที่อาจจะนำชื่อเสียงนะคะทำให้เงินทองไหลมาเทมา แต่ก็อาจเป็นดาบสองคมที่จะถูกก่อกวนจากศัตรูด้านมืดนะคะ ที่จะใส่ร้ายป้ายสีทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียงได้ ดังนั้นช่วงนี้แนะนำให้ระวังจะดีที่สุดค่ะ ส่วนดวงความรักนะคะ ถ้าให้คำมั่นสัญญาใดไว้กับคนรักคู่ครอง โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองก็ควรทำให้ได้ตามนั้นนะคะ และไม่ควรหาเรื่องที่จะหลีกเลี่ยงผัดผ่อนใดๆถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะรักษาสัมพันธ์รักให้ราบรื่นไว้ได้ สำหรับคนโสดท่านไหนที่กำลังไขว่คว้าหารักแท้ รักใกล้บ้าน คนใกล้ตัว มองหาให้ดีๆนะคะ เพราะนี่คือเนื้อคู่ของท่าน สำหรับดวงสุขภาพช่วงนี้ชาวราศีกุมภ์สุขภาพไม่น่าเป็นห่วงถือว่าสุขภาพดีค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ท่านไหนที่กำลังเจอวิกฤตในชีวิตก็ขอให้ท่านพบกับทางออกนะคะ ขอให้เกิดปาฏิหาริย์ ขอให้มีงานชิ้นใหญ่เข้ามา มีเงินมีทองนะคะ สามารถไปปลดหนี้ปลดสินให้กับท่านได้ หรือนะคะท่านไหนที่ประสงค์ในโชคลาภก็ขอให้ท่านได้โชคใหญ่ ได้ถูกหวยรวยเบอร์นะคะ เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิต ขอให้ทุกท่านจงรับเอาแต่พลังดีๆนะคะ เพื่อจะนำไปสู่ความมั่นคง ขอให้กับเกิดปาฏิหาริย์กับทุกท่านจริงๆนะคะ ยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีอยากจะให้ทุกท่านพยายามนะคะ มองมุมมองดีๆไว้ จะได้หนุนนำดวงชะตาของท่านด้วย หากท่านไหนประสงค์จะทำบุญขอเพียงท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านขอบพระคุณสำหรับทุกๆการรับชมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ